สวัสดีค่ะ SC พี่กุ้งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำรถรุ่น Ford Ranger XLT นะคะ เป็น 4 ประตูนะคะ ข้อแรกเลยคือที่กุ้งจะมาบอกลูกค้าว่า 4 ข้อที่เราควรรู้ว่ารถหนึ่งรุ่นที่เราจะซื้อเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้าง4หัวข้อที่ควรรู้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ หัวข้อที่ 1 คือระบบความปลอดภัยนะคะ ระบบความปลอดภัยมีอะไรบ้าง 2 เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแบบไหนยังไง 3 เทคโนโลยีในรถรุ่นนี้มีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะคะ หัวข้อที่ 4 นะคะ หัวข้อสุดท้ายก็คือสมรรถนะนั่นเอง รถรุ่นนี้มีสมรรถนะอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมี SC นุตี้นะคะ จะมาแนะนำลูกค้าว่า 4 หัวข้อที่กุ้งพูดที่ผ่านมาตะกี้ อยู่ในรุ่น XLT ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นุตตี้จะมาอธิบายความปลอดภัยในรุ่น XLT นะคะ ตัวแรกเลยจะเป็นระบบป้องกันการพลิกคว่ำก็คือตัวระบบ ROM ตัวนี้จะมีมาให้ในตัวรถ ซึ่งจะเป็นฟังก์ชันที่เมื่อก่อนมันจะอยู่ในรถรุ่น Wildtrak ตอนนี้จะมีเพิ่มมาให้ตั้งแต่ตัว XLT ที่เป็นตัว MY 2021 จะมีระบบความปลอดภัยอย่างเช่น ระบบป้องกันการพลิกคว่ำระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว หรือแม้กระทั่งระบบเบรก ABS ตัวนี้จะเป็นตัว ABS เนี่ยจะเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานที่มีมาให้ในรถรุ่น รถ Ranger ของเราทุกรุ่นเลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหัวข้อที่ว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่ง Ford Ranger XLT ของเราจะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้า จะให้การประหยัดพลังงานหรือว่าประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ 2.2 ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของ XLT ต่อไปนะคะก็จะเป็นฟังก์ชันของความสะดวกสบาย นั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้าของเรานั่นเองพวงมาลัยไฟฟ้าของเรามันจะมีข้อดีคือว่ามันจะช่วยผ่อนแรง เวลาที่ลูกค้าขับรถ ออกตัวในความเร็วที่ต่ำเหมือนเราเพิ่งออกตัวหรือเรากำลังจะกลับรถอย่างเงี้ยพวงมาลัยทั่วไปก็จะค่อนข้างหนักนิดนึง แต่ถ้าเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าตรงนี้มันจะเบา แล้วก็ตรงพวงมาลัยไฟฟ้าของเราก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามีปุ่มฟังก์ชันตรงพวงมาลัยให้ มีทั้งสองฝั่งเลย ปุ่มฝั่งนี้ก็จะเกี่ยวกับ control หน้าจอนะคะ นี่นะ ส่วนปุ่มฟังก์ชันฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control นั่นก็คือระบบล็อกความเร็วให้ ซึ่งเราจะมีให้ตั้งแต่รุ่น XLT ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอ 8 นิ้ว ที่สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto เกี่ยวกับการใช้งานในตัวรถฟังก์ชันรถ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อสมรรถนะของรถ ตัวรถ Ford Ranger ของเรารุ่น XLT รองรับน้ำหนักนะคะ หรือบรรทุกน้ำหนักได้ 1.3 ตัน สามารถลากจูงได้ 3 ตัน อีกอย่างหนึ่งช่วงล่างของเรานะคะแหนบจะเป็นแหนบ 4 ชั้นมีการโยกให้ด้วย <laughs> มีผู้ช่วยด้วย จะเป็นแหนบซ้อน 4 ชั้นไว้สำหรับบรรทุกโดยตรงเลย
<laughs> โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะ กับ 4 สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อ Ford Ranger XLT 4 ประตูของเราคันนี้นะคะ สีดำดำหล่อๆนี่นะคะ ลูกค้าก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็สิ่งที่ควรรู้ไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาในท่ามกลางธรรมชาติ เพื่อจะให้ลูกค้ารู้ว่า รถของเราไม่ได้ใช้ได้แค่ในเมือง หรือ ทั่วๆไปสามารถไปเที่ยวหรือ adventure ได้นะคะ ก็วันนี้ Ford ป้ายแดง ระยองหรือฟอร์ดเอกระยองทับมาสำนักงานใหญ่นะคะ พี่กุ้งก็ขอขอบคุณนะคะ รถ Ranger คันนี้สุดหล่อของเรานะคะ แล้วก็ SC นุตี้นะคะ แล้วก็ SC พี่กุ้งค่ะ ก็วันนี้เรามาทำคลิปดีๆให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเรามาติดตามชมดูนะคะว่า ฟอร์ดเอกระยองทับมาสำนักงานใหญ่ เรามีคลิปดีๆ หรือความรู้ดีๆ อะไรมาแจกลูกค้าบ้าง ไปก่อนละค่ะ บาย